ดราม่าเบลล่าลบรูปคู่ไม่จบชาวเน็ตลามแซะช่องต้นสังกัดหาไม่ช่วย save เวียร์ จากกรณีหนุ่มเวียร์โพสต์ภาพคู่วิกกี้เปิดตัวภรรยาอย่างเป็นทางการพร้อมทะเบียนสมรส และแคปชั่นหวานถึงที่รักจากนั้นมีคนไปส่องอินสตาแกรมสาวเบลล่าพบว่ารูปคู่หายเกลี้ยงไปแล้วนั้น ล่าสุดดราม่าชักจะลามไปกันใหญ่หลังชาวเน็ตมีการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันหลายมุม โดยส่วนมากมองว่าเบลล่าทำถูกต้องแล้วถือเป็นการให้เกียรติคนปัจจุบันของเวียร์และเพื่อความสบายใจของตัวเองด้วย ขณะที่ช่องเจ็ดต้นสังกัดของ เวียร์ ศุกลวัฒน์เองโดนพลอยฟ้าพลอยฝนโดนดราม่าไปด้วย หลัง ซี เอช เจ็ด Hard News เสนอข่าวเบลล่า ลบรูปคู่เกลี้ยงเหลือไว้สถานะพี่น้องเจอคอมเมนต์ถ้อยคำรุนแรงไม่พอใจห่วงผลกระทบส่งผลให้พระเอกหนุ่มโดน นัดแซะ ตัวอย่างเมนเช่น อย่าเล่นข่าวนี้เลยมีแต่คนมาแซะเวียร์ไม่คิดว่าช่องเจ็ดจะเล่นข่าวนี้ด้วย save พี่เวียร์ด้วยนะคะ เป็นช่องต้นสังกัดพี่เวียร์ยังเล่นข่าวนี้ให้พวกไม่มีมรรยาทมาแซะพี่เวียร์ คนอื่นอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเถอะค่ะ แค่ปล่อยให้พี่เวียร์ใช้ชีวิตแบบมีความสุขบ้าง แฮชแท็ก save พี่เวียร์ช่องต้นสังกัดหิวแสงเวอร์เป็นต้น